อันยองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา unboxing อัลบั้มลิซ่ากันนะคะ มาเริ่มต้นกันด้วยเวอร์ชั่นสีทองเลยดีกว่า ภายนอกอัลบั้มนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ ปกก็คือเราจะได้เป็นรูปนี้เลย ซึ่งเราคิดว่ามันสวยแล้วก็ดูหรูดูแพงมากเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราว่าจะลุ้นการ์ดแต่ว่าเราน้องโผล่ออกมาแบบนี้เลย เราก็เลยเห็นก่อน ก็ได้เป็นโพลารอยด์รูปหนึ่งแล้วก็การ์ดรูปหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อเพลงลาลิสาแล้วก็เนื้อเพลงมันนี่นะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ค่ะ ก็จะมีทั้งสองด้าน อันนี้เป็นรูปยืนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแนวนอนสวยทั้งสองด้านกันเลยทีเดียว เรามาดู photobook กันค่ะ คอนเซปต์ข้างใน photobook นะคะ เวอร์ชันสีทองก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็สวยหรูดูแพงสุดๆไปเลย นอกจากนี้ photobook ของเขาเนี่ยก็ยังมีหลายหน้าแล้วก็แบบคุ้มมากๆจริงๆนะคะ ซีดีก็คือควรค่าแก่การมีแน่นอนค่ะ เรามาดูสีดำกันต่อเลยดีกว่านะคะ สีดำเนี่ยเนื้ออัลบั้มเขาจะค่อนข้างมีความเป็นกำมะหยี่นิดหน่อยนะ แล้วก็ปกเป็นรูปนี้เลย เราก็ค่อนข้างที่จะชอบเวอร์ชันนี้มากๆเหมือนกันค่ะ มีโปสเตอร์เหมือนกันนะคะ เป็นพี่ลิซ่านั่งแล้วก็พี่ลิซ่านอน ซึ่งเราชอบรูปนอนแบบมากแบบมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นโพลารอยด์แล้วก็การ์ดนะคะที่เราได้ เรามาดูเป็น photobook กันค่ะ ก็จะเป็นคอนเซปต์แตกต่างกันจากอัลบั้มสีทองนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอัลบั้มลิซ่าเนาะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเซตสองอัลบั้มสองเวอร์ชันนะคะ แค่ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นแถมยังได้การ์ดของแถมรอบ pre ของ วาย จี Select อีกนะคะ รีบตามรีบซื้อกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะมีคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ติดตามชมอีกแน่นอนค่ะ